วัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายเมื่อนี้เอียงสิพามาเก็บ ผักขึ้นสายนะคะ เฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะพี่น้องนะคะ พอได้กินค่ะเอียงสิลองเบิ่งปีนี้นะคะ เก็บเอาพอได้กินค่ะ กะลิเอาใบมันค่ะพี่น้อง เอาใบ เฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ นี่นะคะ นี่เอียงก็สิพามาเอาผักชีค่ะ ผักชีนะคะไปใส่ นี่ค่ะพี่น้อง หนาวค่ะ ผักชีหนานี่มันกะสิผักชีมักความหนาวนะคะ พอแล้วนะคะพี่น้องส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายนะคะเมื่อนี้เอียงสิพามาเฮ็ด <coughs> เฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ก็คือ สูตรง่ายๆของเอียงนะคะ พี่น้องนะคะ อ่าเบิ่งเบิ่งปัจจัยหลักมันก็มีกุ้งนะคะ พี่น้อง กุ้งเอียงใส่อยู่สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ นะคะ พี่น้อง แล้วก็วุ้นเส้นวุ้นเส้นตาสนนะคะ เอียงใส่อยู่สองก้อนนะคะ สองก้อน แล้วก็ น้ำมันหอยค่ะพี่น้อง น้ำมันหอยใส่อยู่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ รสดีนะคะ รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พี่น้อง แล้วก็ ซีอิ๊ว ภูเขาทองค่ะ ฝาสีเขียวเอียงใส่อยู่หนึ่งช้อนชาค่ะ นะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พี่น้องเอียงใส่อยู่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ มีไอเม็ดเอ่อพริกไทยขาวพริกไทยดำแล้วก็ผักชีนะคะเอียงใส่อยู่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง ผักมาเบิ่งว่าเฮามีผักอีหยังแหน่ค่ะ ที่ว่าเอียงพาไปเก็บเมื่อกี้นะคะ ใบผักขึ้นฉ่ายค่ะ แล้วก็ผักชีนะคะรากผักชีค่ะพี่น้อง อันนี้คือรากผักชีนะคะ แล้วก็ขิงเฮามื้อนี้เอียงบ่มีกระเทียมนะคะ กระเทียมเบิดพี่น้องเอียงก็เลยมาใส่หอมหัวใหญ่แทนนะคะเฮาพลิกแพลงเอานะคะ แล้วก็เอียงบ่มีหมูสามชั้นรองกระทะนะพี่น้อง เอียงใส่เนยนะคะ เนยอยู่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พี่น้อง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง อันดับแรกเฮาสิมาปรุงวุ้นเส้นเฮานะคะ วุ้นเส้นเอียงแช่ไว้แล้วนะคะ นี่ วุ้นเส้นเอียงใส่อยู่สองก้อนนะคะ พี่น้อง เอียงสิเอาน้ำมันหอยลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยลงไปค่ะ แล้วก็รสดีค่ะพี่น้อง เอาลงไปเลยค่ะ นะคะ น้ำตาลค่ะ นะคะ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ ลงไปเลยค่ะ พริกไทยดำ พริกไทยขาว แล้วก็มีผักชีนะคะ แล้วก็ อ่า ซอสภูเขาฟ้าเขียวค่ะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำมันจะเฮ็ดให้ อ่า เฮ็ดให้เส้นเฮามันสีดำนะพี่น้อง เป็นตากินนะคะ บางคนใส่ซีอิ๊วดำหวานก็ได้ค่ะ นะคะ เอียงคลุกเลยค่ะพี่น้อง นี่คลุกจั่งซี้เลยค่ะ นะคะ คลุกให้มันเข้ากันค่ะพี่น้องนะคะ เครื่องปรุงเฮาเฮ็ดง่ายๆสไตล์เอียงค่ะพี่น้องนะคะ นะคะ เอียงคลุกมันเข้ากัน คลุกส่วนผสมมันเข้ากับเส้นค่ะพี่น้อง แล้วต่อไปเอียงสิมาหมัก อ่า กุ้งเฮาเด้อค่ะพี่น้อง กุ้งนี่เอียงบ่ได้ใส่หยังหลายนะคะ กุ้งเอียงใส่แค่เกลือนะคะพี่น้อง เกลือกดลงไปเลยค่ะ เกลือ เกลือแล้วก็ใส่ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ กะเอาพี่น้องใส่สักช้อนชาค่ะ เอียงกะเอานะคะ หมักเพิ่นแค่นี้ค่ะ นะคะ เอียงก็สิคลุกเลยค่ะ หมักแค่นี้นะพี่น้อง เกลือกับ อ่า เกลือกับซีอิ๊วฝาเขียวค่ะพี่น้องนะคะ นี่ หมักแค่นี้นะคะพี่น้อง เฮามาเบิ่งวิธีนะคะพี่น้อง เนยเฮาก็สิเริ่ม เนยเราเริ่มละลายนะคะพี่น้องนะคะเราคนให้มันทั่วหม้อนะคะ เนี่ย นะคะคนให้มันทั่วหม้อ นะคะพี่น้อง พอควรไอ้ทั่วหม้อปั๊บนะคะพี่น้องเราจะใส่ ใส่ขิงลงไปค่ะนะคะ ยังใส่ขิงลงไปค่ะ ขิงนะคะ ขิงใส่ แล้วก็ รากผักชีค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะนะคะ ยังใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเบิดเลยค่ะ อันนี้คือก้นมันนะคะพี่น้องลอง ผู้ใดมีหมูสามชั้นใส่ก็ได้นะคะเอียงบ่มีค่ะเอียงเลยใส่เนยแทนค่ะ ก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้องนะคะ พอใส่เนยลงไปแล้วค่ะพี่น้อง เอากุ้งว่างค่ะสูตรของเอียงนะคะเอียงสิว่างตรง ตรงนี้แล้วก็ว่างทั้งเทิงพร้อมนะคะ นี่เอียงสิว่างกุ้งลงไปเลยค่ะ ว่างไปสี่โตค่ะนะคะตรงนี้ว่างสี่โต แล้วก็ เอาเส้นลงไปเลยค่ะพี่น้องเส้นลงไปเลยนะคะ นี่ เส้นโป๊กลงไปเลยค่ะ นะคะ นี่ พอเส้นลงไปแล้ว ผักค่ะพี่น้องนี่ นะคะ ยังเอาผักเอ่อขึ้นสายลงไปเลยค่ะ นะคะ ให้ขึ้นสายแล้วก็โปกด้วยกุ้งอีกที่หนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ ง่ายๆค่ะโปกด้วยกุ้งนะคะ เทลงไปเลยค่ะน้ำหมักเฮา แล้วก็ปิดฝาค่ะพี่น้อง ปิดฝาค่ะ ปิดฝานะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน พี่น้องเพราะมันผ่านไปเอ่อ ห้าถึง ห้านาทีนะคะหรือสิบนาทีเรามาค้นขึ้นค่ะพี่น้อง นะคะ อย่างค้นนะคะ พลิกด้านเพิ่นค่ะนะคะพี่น้อง นะคะ ได้ก็เฮ็ดได้พี่น้องนะคะ ผู้ใดบ่มี อ่าหมูสามชั้นเฮ็ดคือเอียงอะไรค่ะนะคะ นี่ เอียงสิอบไปอีก ห้านาทีนะพี่น้องเดี๋ยวเราเบิ่งกันนะคะเรามาเบิ่งกันเด้อค่ะพี่น้องผ่านไปห้านาทีนะคะ นี่พี่น้องเป็นตากินบ่ค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นเอียงนะคะ เอียงก็สิใส่ ผักชีลงไปเลยค่ะนะคะ นี่ เส้นเหนียวนุ่มค่ะพี่น้องนะคะ อืม เอียงใส่ผักชีลงไปเลยค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ผักชีลงไปแล้วก็ปิดฝานิดนึงค่ะสักสองนาทีนะคะ นี่นะคะพี่น้องมาเปิดเบิ่งกันเลยนะคะนี่ เป็นตะกินวะค่ะกุ้งอบวุ้นเส้นเอียงนะคะ นี่ มาเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดได้ข้าวเที่ยงมื้อนี้นะคะเอียงกินกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ สไตล์ง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะ เอียงก็เฮ็ดง่ายๆนะคะ นี่ ผู้ใดมีหมูสามชั้นใส่แห้งแซ่บผู้ใดบ่มีหมูสามชั้นใส่อ่า ใส่เนยก็ได้ค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่อ่าแฮมก็ได้นะคะ นี่แฮมรองนะคะเอียงใส่เนยนะคะมื้อนี้ เห็นบ่ค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ นะคะเดี๋ยวเอียงตักเสิร์ฟค่ะนะคะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะ เฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้น เฮ็ดสไตล์เอียงนะคะ นะคะ สไตล์สาววานรค่ะนะคะ จะแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ก็ เอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบนะคะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ นะคะให้เป็นกำลังใจให้สาววานรในเด้อค่ะพี่น้องนะคะ